เพื่อนๆ นี่เราได้ ใหญ่มาก ทุกคนสิว่าคือหยัง เหมือนอะไร สิเหมือนหยังก็เหมือนหม่ำแล้วเนาะ แล้วก็มีแบบตุ้ม บ่เคยกินเนาะ แบบอยากซื้อมาลอง ลองเบิ่งว่าจะแซ่บบ่ ถ้าแซ่บขากลับเฮาก็จะแวะซื้ออีกเนาะ ถ้าแซ่บแล้วเราจะถ่ายให้ดูว่าร้านไหนเด้อ ใหญ่ ใหญ่ส่ำหน้าเลย ป๊าด โยนใส่หัวหมาแตกเลยดิ นี่ ป๊าด เต็มกำมือ โอ้ย เพิ่นบอกว่านึ่งก็ได้เนาะ เพิ่นว่า ว่าแซ่บอยู่บ่แม่ ถามเพิ่น เพิ่นก็บอกว่า ติแต่ว่าสิซื้อไปหน่อยเกิน เพิ่นว่า หม่ำจ้า หม่ำ หม่ำ เราก็ไม่เคยกินนะ โทรถามพ่อว่า พ่อหม่ำหยังมันแซ่บ พ่อบอกว่าบ่เคยกิน <laughs> จักแล้ว ลาวว่าบ่เคยกินหม่ำจักเทื่อ ก็เลยจะซื้อไปสู่เพิ่นลองเนาะ สู่เพิ่นลองกินว่าจะแซ่บบ่